สวัสดีครับ มาพบกับตั้มงั่มงั่ม Channel ฮั่นแน่ ชื่อน่ารักเชียร์ชื่อ Channel ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร แต่แต่เอาเอา เอ เค เอ ตัวเองมาตั้งฉายาก่อนแล้วกัน ว่าเป็นงั่มงั่ม Channel อ่าที่มาที่ไปยังไงก็อาจจะไว้ในคลิปอื่นๆ หรือคลิปหน้าที่เราจะมาแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้วันนี้เราก็จะมา unbox กล่องที่ตอนนี้เราผมตัวผมเองอ่ะอยู่อเมริกา ซึ่งผมติดโควิด ผมมาถ่ายงานที่นี่ แล้วผมไม่สามารถกลับไปพร้อมกับเพื่อนๆได้ ผมผมมีเวลาว่างอยู่ประมาณสิบกว่าวัน ผมเลยเห็นว่า Small HD อะครับ ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาเป็นจอมอนิเตอร์ตัวใหม่เลย มีขนาด ห้า นิ้ว ชื่อรุ่น Action ไฟว์ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา <coughs> อันนี้ผมสั่งสั่งจากในเว็บ Small HD เองเลยครับ สั่งทั้งหมดไป สาม ตัว มันตัวละ สามร้อยยี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ มีบวก tax บวกอะไร บวกค่าส่งไปแล้วประมาณจบที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นแปดพัน เกือบ สามหมื่นเก้าพัน อ่า เรามา ถือว่าแพ็คดีเลยทีเดียว สั่งมากล่องใหญ่ขนาดนี้ผมจะเอากลับไทยยังไงวะเนี่ย อ่า อ่า อ๋อ เป็นใบเสร็จเป็นบิลนี่ แทนแทน นี่ไง โอ้ Action ไฟว์ อ่า โอเค Action ไฟว์ สามตัว มีน้องฝากซื้อเหมือนกันครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผม ผมจะเปิดแค่กล่องเดียวเนาะ มัน อ๋อ มีสองชั้น นี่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 ดูให้ดูโลโก้ เอช ดี นี่มีฟิล์มมาให้ อันนี้เป็น manual เป็นจอนะครับ เป็นจอ หนึ่งอัน โฟกัสที่พ่อ เออ หกเหลี่ยมนะครับ กับน็อตนี่นะ เป็น ยู เอส บี สำหรับอาจจะต้องเอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวจอ ก้านจับนะครับ โอเค
และนี่ก็คือของทั้งหมดที่แถมมาในกล่องของ Small HD Action ไฟว์ นะครับ ก็จะมีจอ มีก้านจับ มี ยู เอส บี มีผ้าเช็ด มีน็อต มีหกเหลี่ยม แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ สองแบบนะครับ
จบไปแล้วกับการ Unboxing ของเจ้า Small HD Action ไฟว์ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมแล้วก็ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ โอเค คลิปแรกก็จะโลกๆหน่อย